สวัสดีครับ อันนี้จะให้ดูบรรยากาศในรถที่เราได้นั่งมานะครับ
หันไปทางซ้ายสิครับ
ตั้งแต่ศรีนากา ตอนนี้เรากำลังจะออกจากที่ kargil นะครับ อันนี้จะให้ดูลักษณะภูมิประเทศรอบๆนะครับ เมือง kargil นี่ได้จัดว่าเป็นเมืองที่สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งภูเขาและแม่น้ำ อันนี้เรายังอยู่บนรถนะครับ อันนี้พี่คนขับของเรานะครับ ที่ร่วมเดินทางมากับเรา
เดี๋ยวขอสมาธิ
นี่คุณปี
ดูข้างล่างครับ ดูข้างล่าง มองไปข้างล่างด้านซ้าย
อันนี้คุณปี
ไฮ
ดูภาพสวยๆงามไปก่อนนะครับ
จะเต็มด้วยหรอ
มันอีกนานปะวะกว่าจะเต็มอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็ไปตัดต่อ
สวัสดีครับคุณพีปีโหน่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ ทำไมรอบตัวเรากลายเป็นอย่างนี้ไปหมดเลยครับ
อยู่ระหว่างทางไป ที่นี่เรียกว่าทะเลทรายซาฮารา
ฮะ อันนี้ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าข้อมูลนี้จะถูกนะครับ หรือเปล่านะ
โกบีเนี่ย
ผมไม่ไม่ไม่ได้มีการค้นหาข้อมูลมาก่อน
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
เป็นทะเลทรายหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย แต่ที่แน่ๆที่นี่ไม่มีต้นไม้สักต้นนะ ถ้าไงเดี๋ยวเราไปทักทายคุณพีคุณปีหน่อยครับ
สวัสดีครับ Hi ดูนะครับ อันนี้คือมุมที่คุณจะเห็นได้ชัดที่สุดว่าไม่มีสีเขียวเลยนะฮะ อันนี้เราอยู่สูงมากเลยนะครับ ถนนของเรานี่ถ้ากระต่ายขึ้นไปอีกนิดนึงนี่จะถึงเมฆแล้วนะฮะ อันนี้คุณปีเริ่มมีอาการของการกลัวความสูงแล้วนะครับ คุณปีไหนคุณปีลองอธิบาย
โอ้ย
อาการนี้ให้ดูหน่อยฮะ กระแดะฮะ กระแดะ เอาเอาจริงๆฮะกระแดะ เอาแค่นี้นะครับ คุณปีใกล้
ขณะนี้เรามาแวะระหว่างทาง ที่จะไป leh นะครับ เรียกว่าอะไรยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูอีกทีหนึ่งว่าสถานที่นี้คืออะไรกันแน่ นี่ให้ดูวิวสวยงาม คุณปีอะคุณพีครับ เรากำลังอยู่ที่ไหนกันครับ สวัสดีครับ ทักทายหน่อย
ยามายูรุกัมบะ
คืออะไรครับ
เป็นวัดระหว่างทางไป leh
โอ้มีการก่อสร้างด้วย
นี่เป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่
อันนี้คือคนพื้นเมืองที่นี่นะครับ เขากำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็ไม่อาจทราบได้นะครับ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับพิธีกรรมทางศาสนาหรือเปล่า อากาศค่อนข้างเย็นนะครับวันนี้ เราอยู่บนที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน เมตร ไม่อาจจะทราบได้ อืม
สวัสดีครับคุณหน่อง
ครับ
หนาวไหมครับ
อากาศค่อนข้างเย็นทีเดียว อืม
ไม่จัดว่าค่อนข้างนะครับ นี่หนาว แต่ก็คงยังแพ้พ่อมันอยู่ดี พ่อแม่งทำลายเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยมือเปล่า แล้วก็ใช้ใช้เฉพาะกล้ามเนื้อเนี่ยฝ่ากระจกกันกระสุนเข้าไปได้ เอาหน้าดัน เออหน้าดันแตกเลย ว่าสถานที่พวกนี้แม่งเหมาะสำหรับถ่ายหนังมากเลย
หนังเรื่องอะไร
หนังสงคราม
สงครามโลกครั้งที่อะไร
แปด
แปลว่ามึงต้องสร้างหนัง สามถึงเจ็ดก่อน
ฮะ ไม่ต้องสร้างเลย
ที่อื่นแล้วก็รอให้สร้างภาคเจ็ด
ไม่ต้องสร้าง
ครั้งที่เจ็ดก่อนแล้วค่อยโดดมาครั้งที่แปดที่นี่
ไม่ต้องสร้างเราเราข้ามไปเลย
อ้าว
สมมุตินะนะสมมุติ
สมมติว่ามีสงครามโลกครั้งที่แปดเลย
เออ
เชี่ย
หนังเราเจ๋งปะล่ะ
จินตนาการมึงแม่งสุดยอด
เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะไอ้ตรงทางที่มันมีจะมีน้ำไหลผ่านถนนนะเว้ยเขาแม่งขุดรูลอดถนนเลยแล้วสร้างท่อ